หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเจาะรู ทำสล็อตทั้งสองตัวเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการใส่ฝาครอบล่างนะครับ นี่เจียแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วใส่ครอบฝาครอบล่างทั้งสองตัวเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ดูก่อนนะครับ สวมเข้าไปเลยครับผม เวลาเชื่อมก็จะเชื่อมด้านในครับพลิกความมาเชื่อมด้านใน แล้วเติมด้านในทั้งสองด้าน แล้วก็ด้านด้านหลังด้านหน้าให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาครอบบนได้เลย ใส่ฝาล่างเสร็จแล้วนะครับสองตัว ต่อไปก็จะเป็นใส่ฝาบน ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านนี้ อ่ะต่อไปก็จะเป็นการใส่ฝาครอบบนนะครับ หลังจากที่เราใส่ฝาครอบล่างเสร็จแล้วเรามาใส่ ฝาครอบบน คือใส่ในส่วนของ บานพับก่อนครับ ใส่บานพับเสร็จแล้วก็มาใส่ด้านตัวล็อก แล้วก็จะมาใส่ปีกด้านข้าง แล้วก็ใส่ตั้งตรงทางเข้า ในส่วนของทางเข้า ทางเข้าหญ้าทางเข้าต้นกล้วย